สวัสดีครับน้าเอกครับ วันนี้ก็มา on-site service ที่ชลบุรีนะฮะเลี่ยงหนองมน ก็มาติดตั้งชุดจอ Android กับจอเพดานใหม่นะครับใน p a r Sport GT นะครับโฉม New ปาโฉมแรกตัวแรกนะครับ อันนี้คือหน้ากากเดิม วิทยุเดิมที่เป็น Clarion แล้วก็จอเพดานเดิมนะครับ ขนาด 10 นิ้ว ในชุดอุปกรณ์ Mirror Link ที่ลูกค้าเคยติดมาจากที่อื่นนะครับ ตอนนี้ถอดออกหมดเลย ชุดใหม่ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นจอเพดาน 14 นิ้ว แบบนี้นะครับ ตัว body นะครับจะครอบทับ ตัวช่องปิด ฝ้านะครับ ที่มีขนาดใหญ่ปิดทับได้หมดเลย แล้วก็จอมีขนาดบางนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะ ตัวนี้เวลาเปิดออกมา ก็จะเป็นชุดกลไกนะฮะ ให้ดูไป มันจะสวิงฝาลงมาให้เลยแบบนี้ การเชื่อมต่อจอหน้ากับจอเพดานแบบ HDMI นะครับ จอหน้าเป็น Android RAM 8 ROM 128ครับ CPU 8 Core 7862 แล้วก็มีพอร์ต HDMI out นะครับ On board ตัวนี้ไม่ได้ใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับ เป็น HDMI out on board เลย เราก็ลากสายขึ้นมาต่อบนจอเพดานได้เลยนะครับ จอ 14 นิ้วชัดเต็มตานะฮะ นั่งดูกันสบายๆ แบบนี้เลย สวยงามครับ เปิดไฟ มีไฟ มีทั้งไฟเพดานแล้วก็ไฟสวยงามด้านข้างนะครับ โอเค ไปดูที่จอหน้ากันฮะ จอหน้าก็การติดตั้งนะครับแบบตรงรุ่นนะขนาด 9 นิ้ว ระบบเดิมที่มากับตัวรถเช่น ระบบกล้องถอย กล้องรอบคันนะครับ ใช้ได้ครบตามปกติเลย แล้วก็รุ่นนี้นะครับ รองรับ Wi-Fi ทั้ง 2 แบรนด์เลยทั้ง 2.4G และ 5G รวมทั้ง สามารถใส่ซิม นะครับ 4G ได้ด้วยนะครับ โอเค มาดูการใช้งานกันนะครับ Disney Hotstar ตัวนี้เล่นได้ออกพร้อมกันทั้งจอหน้าจอเพดานเลยนะฮะ นี่ Disney Mandalorian Prey นะครับ Predator 2022 control พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track ตรงนี้ได้หมด การติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายนะครับ การเก็บงานเรียบร้อยพันเทปผ้าเก็บงานทุกจุด ไปดูภาพข้างหลังกัน นะฮะดูพร้อมกันเลยจอหน้าจอเพดานสีสดใสต่อแบบ HDMI นะฮะ ภาพคมชัด
Sowe saketsera pia mutis hikilai. A long time ago,
โอเคให้ดูได้ทั้ง
it on one side.
ภาพมันยังไม่มานะครับจอหน้า นี่ ตัวจอเป็น Super LED นะครับ Play ใน Disney Hotstar นะฮะ Netflix คุณดู Netflix ได้ด้วย ดูได้เหมือนกันจอหน้าจอเพดานดูได้ครบนะครับ หลัก ตัวแอปพลิเคชันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ นะครับ Netflix ก็ภาพจะคมชัดมากกว่านะครับ
We are honored to be honored.
เรื่องนี้ก็สนุก เรื่องนี้สนุกนะฮะ The Great Wall สนุกมาก โอเค แล้วก็มีแอปดูหนังอีกตัวหนึ่งเป็น Account Premium Uflix นะครับ ก็เราลง Account Premium ให้ มีทั้งแบบรับชมฟรีแล้วแบบเสียเงิน แต่ว่าเราลง Account Premium ให้แล้วก็สามารถรับชมได้เลย นะฮะ YouTube ไม่มีโฆษณาค้นหาด้วยคำสั่งเสียงไปเลยครับ The Voice 2022 All Star เห็นไหมฮะ มันอ่าน รับคำสั่งเสียงได้ครบหมดเลย วิธีการขยายหน้าจอเขี่ยครับ เขี่ยขึ้น
The Voice All Stars ในสัปดาห์นี้พบกับโชว์พิเศษจาก 4 ศิลปิน T-Pop ชื่อดังของเมืองไทย
แบบนี้ เขี่ยลงเขี่ยขึ้น มันก็จะขยายเต็มจอให้เลยนะครับ
บูม The Star Idol จาก The Voice Kids Season 2 ภูมิ The Star Idol จาก The Voice Kids Season 4 อาอายสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป
แผนที่นำทาง
4EVE จาก The Voice Kids Season 2 และคนสุดท้าย
ไปเซ็นทรัลชลบุรี
สมาชิกวงแบมจาก The Voice Kids Season 2
อยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจ
เรากำหนดพิกัดกัน ปึ๊บ ตอนนี้เราอยู่ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่
เธอเปลี่ยนไป
ไปเซ็นทรัลชลบุรี เรามีไม้แยกต่างหากนะครับลูกค้าขอติดตั้งไว้ตรงนี้
ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคย
นี่นำทางไปเลย
มุ่งหน้าทางตะวันออก
นะครับ
ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย
แบ่งหน้าจอ
คิดอยู่ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม
น้อยลงทุกวันที่เราคุยกันเพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป
นี่
คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอ
มาแบ่งสองหน้าจอเล่นได้นะครับ
แต่ไม่ถึง
จอเพดานก็จะออกแบบเดียวกันเลย
คิดแต่ไม่ถึงเธอ
จะรู้บ้างไหม ว่ามี ทรมานอยากรู้เพียง
เคลียร์แอปทิ้งทั้งหมด
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ปิดนะครับ ยกเลิกการนำทางไป ก็สำหรับลูกค้านะครับ หรือสมาชิกท่านใดที่สนใจติดตั้งจอ Android นะครับ อยากจะอัปเกรดจอแล้วให้เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้ดีขึ้นทันยุคทันสมัยในยุคนี้นะครับ ดูทีวีออนไลน์ได้นี่ นะครับ ดู YouTube ได้ ดูหนัง ดู Disney Hotstar ดูอะไรต่างๆ ได้บนรถเลย ยิ่งมีลูกนะครับ ก็ทำให้เขาเพลิดเพลิน ไม่ต้องมาถือ iPad ถือมือถือนะครับ ดูจากมือถือเราสามารถเปิดตรงนี้ให้เขาดูได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นทีวีออนไลน์ เข้ากล้องครับ โหมดกล้องนะครับ บางแอปก็จะหยุดเล่น บางแอปก็จะเล่นต่อเนื่องให้แต่เสียงเบาลงให้นะครับ
คุณสกีแบบนั้น คุณต้องอยู่ในศาลอีก2 ปี
พอออกจากก็ใช้งานได้เลย ไปดูจอเพดานกันอีกรอบนะฮะ จอใหญ่ชัดเต็มตา 14 นิ้ว ชัดๆนะครับ ก็รับชมไปพร้อมกับจอหน้าได้เลยแบบนี้ ก็สนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อน้าเอกครับ ที่เบอร์ 0819876286 Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณพี่สาธิตมากครับ วันนี้เรามาติดตั้งที่ ชลบุรีนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ